สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชในช่องนุชรถครอบครัวมือสอง by นุชเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่ค่ะ ตั้งถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพนั่นเองนะคะ วันนี้พามาอัปเดตรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ กับตัวหน้าแชมป์คันนี้เลยนะคะ ใครที่มองหาสเปคนี้อยู่นะคะ คุณพี่จ๋าวันนี้เพชรยนต์จัดมาให้ชมอีกแล้ว หนึ่ง คัน สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กับ Fortuner สองจุดห้า วี ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ รถบ้านมือเดียวเลยสภาพสวยๆ น่าใช้แบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคาเปิดขายที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย ไมล์ใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ไมล์เดิมแท้โรงงานเลยนะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน รับประกันความสวยความเดิมมาให้แล้วคันนี้ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองใหม่มันนอนค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้บอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยหากันเยอะมากเลยกับโฉมหน้าแชมป์นะคะ วันนี้จัดมาให้ชมแล้ว สวยๆ อีกหนึ่งคันเลยรถปี สิบสี่ ด้วยราคาย่อมเยาผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาเบาๆเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้สวยๆ อยู่สภาพเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการแตกร้าว แล้วก็มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะคะ ด้านหน้านะ อยู่สภาพสวยเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมนะคะ โป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาค่ะนี่เลยสวยๆรอยต่อเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ได้เป็นแม็กเดิมอีกด้วยนะคะ คันนี้สวยๆกริบๆขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ตัวแม็กนะคะ ยางนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวดอกยางคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สภาพนะคะ ต้องบอกเลยว่ายังมีการใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ แล้วก็ภายในโป่งซุ้มล้อนะคะ เห็นได้ชัดเลยนี่นะคะ ภายในโป่งซุ้มล้อนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีรอยขึ้นสนิมเลยน็อตโครงสร้างแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้สวยๆนะคะ บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างค่ะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวด้วยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้ในส่วนของรายละเอียดตัวบอดี้โครงสร้างเนี่ยเราการันตีความสวยความเดิมมาให้อยู่แล้ว ใครมองหาอยู่สีขาวคันนี้น่าจัดมากๆเลยนะคะคุณพี่จ๋ามีเพียงแค่คันเดียวด้วยนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถบ้านสภาพสวยน่าใช้เลยนะคะ สีรอบคันสีสวยๆแบบนี้เดิมๆเลยไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ ตัวรถเราเช็คสภาพมาให้แล้วค่ะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา กระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมค่ะ กระจกด้านข้างเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วอีกด้วยนะคะ และภายในคันนี้นะคะ ได้คุมโทนสีเบจแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะจอนี่เลยนะคะ จอเอ่อเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็ระบบ Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้สวยๆ แบบนี้เลย คอนโซล อยู่สภาพที่น่าใช้งาน อยู่สภาพสวยเดิมพวงมาลัยนะคะ ไม่มีริ้วรอยช้ำ ภายในถือว่าบอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมีการดูแลรักษามาค่อนข้างสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ ราคา ห้าแสนสามหมื่น เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่อนข้างถูกมากๆนะคะนี่นะคะ ตัวซอกประตูนะเรียงลงมานะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะน็อตไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะบอดี้โครงสร้างครบจบในคันเดียวแน่นอนค่ะพี่คันนี้นะคะ สวยคุ้มเลยรถเจ็ดที่นั่งผ่อนแค่ เก้าพัน บาท ราคาเบาๆนะคะ นี่ภายใน สำหรับในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้อีกด้วยนะคะ นี่เลยตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดเบาะอยู่สภาพสมบูรณ์ ถือได้ว่าใช้งานไปเนี่ยนะคะ ขับต่างจังหวัดเนี่ยใช้งานอยู่ในทรงในสวนนะพี่ๆใครที่มองหาอยู่นะคะ เป็นรถครอบครัวออกท่องเที่ยวได้ใช้งานขับในสวนได้สบายๆแบบนี้เลย ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งคันนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ซอกประตูเรียงลงมาน็อตเดิมโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมๆนะคะ เปลี่ยนไม่เคยมีประวัติเปลี่ยนประตูมาแน่นอนสภาพค่อนข้างสวย โป่งซุ้มล้อทั้งสี่บานอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของรายละเอียดภายในนิดนึงเนาะโป่งซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยขึ้นสนิมเลยนะคะนี่อยู่สภาพเดิมนะคานต่างๆนะคะ อยู่สภาพเดิมๆโรงงานเลยแม็กเนี่ยสภาพสมบูรณ์จากโรงงานด้วยไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทอีกด้วยค่ะสำหรับตัวแม็กนะคะ อยู่สภาพสวยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ กระจกรอบคันนะคะคุณพี่จ๋านี่มีมาให้แล้วไฟธงไฟท้ายนะคะ อยู่สภาพเดิมสปอยเลอร์หลัง มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวรถเนี่ยได้เป็นไฟท้ายเดิมเลยนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์ สภาพโดยรวมคันนี้นะหนูต้องบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มกับราคานะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะ ซื้อสดอยากได้ราคาซื้อสดนะคะ ต่อรองเรื่องราคาโทรด่วนได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้มากๆ ใครที่มองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก่อนหน้านี้นะโฉมเนี้ยลูกค้าหาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เพชรยนต์จัดมาให้รัวๆนะ ก่อนหน้านี้จะมีสีดำเนาะ วันนี้จัดสีขาวมาให้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ สภาพตัวสีขาวเนี่ยนะคะ สมบูรณ์เดิมโรงงานทั้งหมดค่ะ ไม่มีดัดแปลงเครื่องหรืออะไรมาต่างๆนานานะคะ โครงสร้างเนี่ยเดิมโรงงานเลย กระจกด้านหลังเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะ part เดิมโตโยต้านะ ที่ปัดน้ำฝนเดิมสปอยเลอร์นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้สวยๆเลยกระจกรอบคันนะคะ ค่อนข้างกริบเดิม ไฟทงไฟท้ายนะ ทั้งสองข้างนะคะ พี่ๆจ๋าอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนี่นะคะ ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ สวยเดิมครบจบในคันเดียวผ่อน เก้าพัน เท่านั้น อ่ะยางอะไหล่ด้านล่างนะคะ ยังอยู่สภาพสมบูรณ์ช่วงลงช่วงล่างดี สภาพดีหมดเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะ ตาสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ คุณพี่จ๋าคันนี้ครบจบด้วย และเปิดประตูด้านหลังนะคะ ดูฝาท้ายมาเนี่ยนะคะ จะมีเบาะเสริมมาให้เนาะตรงนี้ เราอาจจะพับขึ้นแล้วก็เก็บข้าวเก็บของได้เก็บกระเป๋าเดินทางได้นะคะ หรือว่าครอบครัวใหญ่มากนิดนึงเนาะออกไปเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับก็สามารถพับเก็บลงมา หรือว่าจะขนข้าวขนของออกไปค้างคืน ก็ได้สบายๆเลย แอร์หลังมีมาให้ด้วย ภายในถือว่าสะอาดสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคุณพี่ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหลังไฟทงไฟท้ายนะน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมเลยแบบนี้สวยๆนะคะน็อตแทบจะไม่มีการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่จ๋านี่ นะคะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันโฉมนี้นะคะวิ่งใช้งานได้ยาวๆอีกด้วยนะคะนี่เลยนะคะบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงาน สภาพค่อนข้างสวยเลยนะคันนี้นานๆจะมีเข้ามานะคะพี่ๆจ๋านานๆจะมีเข้ามาราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะคันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อนเบาๆสบายๆก็ เก้าพัน นะคะดอกเบี้ยอาจจะสูงนิดนึงนะปี สองพันสิบสี่ ถ้าใครมีงบซื้อสดแนะนำดีกว่านะคุยเรื่องราคาได้นะคะคุยเรื่องราคาได้เลยนี่นะคะโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลยรอยตรงรอยต่อนะคะนี่เรียบเนียนนะนะคะเรียบเนียนแน่นอนนะคะมือเปิดคันนี้ก็เป็นสีโครเมียมกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมให้ชมภายในห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยโครงสร้างเมคอาร์คหัวน็อตนะคะเรียงลงมานะคะโอ้โหน็อตเนี่ยแทบไม่มีขยับเขยื้อนเลยถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมีการดูแลรักษามาค่อนข้างดีนะคะคันนี้สภาพน่าใช้เลยซื้อไปเนี่ยใช้งานได้ยาวๆแน่นอนไมล์แสนแปดเนาะไมล์แสนแปดกับปี สองพันสิบสี่ ไม่ได้เยอะนะคะการใช้งานของตัวรถนะคะคุณพี่จ๋าพอดิบพอดีเลยนะคะอ่ะมาดูฟังก์ชันด้านหน้าตัวรถกันนิดนึงเนาะนี่ภายในนะคะหลังโครงหลังคาไม่มีริ้วรอยน้ำฝนไหลแน่นอนค่ะคุณพี่หลังโครงหลังคานะคะแล้วก็ซอกประตูทั้งสี่บาน เสาบีทั้งสองข้างนี่ หัวน็อตนะคะเรียงลงมาสติกเกอร์เนาะอยู่สภาพเดิมค่ะพี่พี่จ๋าให้ชมกันเลยนะสภาพค่อนข้างสวยเดิมการันตีมาให้แล้วโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนไมล์แท้ด้วยนะคะแสนแปดนะคะไมล์แสนแปดไม่มีกงไม่มีกอนะนะคะลูกค้าบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ย ไมล์กอลงไหมไม่มีแน่นอนค่ะพี่นะคะไม่มีแน่นอนสตาร์ทเครื่องโชว์เลยแล้วกัน ไมล์แสนแปดนะคะตัวนี้นะไมล์แท้เลยพวงมาลัย จอนะคะคันนี้พร้อมในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงต่างๆนะคะ ดี วี ดี เนาะมีหมดเลยนะเล่นได้ปกติเลยระบบแอร์ออโต้โอ้โหแอร์นี่เย็นมากเลยนะพี่ๆแอร์นี่คือเย็นเจี๊ยบนะนะคะรถปี สองพันสิบสี่ นะคะแอร์นี้ยังอยู่สภาพที่น่าใช้งานได้ปกติอยู่เลยนะคะนี่นะคะเชื่อมต่อนะคะมี เอส ดี เอ่อใส่ เอส ดี เอส ดี card เนาะโอ้โหจอ touch screen ด้วยเป็นไงนะคะคุณพี่จ๋าจอ touch screen ด้วยนะคันนี้นะคะเป็นจอ touch screen มาให้แล้วนะคะสวยๆเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเนาะกล้องถอยหลังมีมาให้อีกด้วยค่ะคันนี้ครบจบในคันเดียวเลยนะคะระบบ Air Auto อ่ะถือว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะโฉมนี้นะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะคุณพี่คุณพ่อแถวบ้านนะอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะคะโฉมนี้นะก่อนหน้านี้มีติดต่อกันเข้ามาเยอะมากๆเลยเดี๋ยววันนี้นุชมาอัปเดตให้ชมนะคะเหลือแค่คันสุดท้ายแล้วนะคะคุณพ่อจ๋าใครสนใจนะติดต่อมาหาน้องนุชได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อโทรด่วนได้เลยค่ะคุณพ่อที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสถ้าเป็นราคาซื้อสดเดี๋ยวนุชดูแลให้นะคะเป็นราคาซื้อสดเดี๋ยวเราต่อรองราคากันได้เลยนะคะหรือว่าจัดไฟแนนซ์คันนี้นะเดี๋ยวดันยอดเต็มให้จากฟรีดาวน์ให้นะคะผ่อนเบาๆสบายๆนะคะสนใจเด็ดเพิ่มเติมโทรติดต่อด่วนได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะคันหน้าอยู่สภาพเดิมเลยคุณพี่ไม่มีการโดนชนหน้ามาแน่นอนนะ นี่นะคะเมคอาร์คหัวน็อตนะคะ ภายในต่างๆนะคุณพี่นะคันนี้เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณพี่นี่ให้ชมกันแผ่นเพจนะคะ เห็นได้ชัดเลยเนาะนะคะนี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงนี่อยู่สภาพที่สมบูรณ์ไม่มีรอยการแกะไขขยับเขยื้อนเลยสติกเกอร์ต่างๆนะคะยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ด้วยค่ะพี่ๆจ๋าใครที่ตามหาโฉมนี้อยู่นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ โทรด่วนได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง ย้ำให้อีกหนึ่งรอบเลยนะคะ คันนี้มีเพียงแค่แค่คันเดียวเลยนะ กับ Fortuner สองจุดห้า วี ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คันนี้นะคะ รถสวยมากเป็นรถบ้านน่าใช้เลยคันนี้นะคะ ใครมองหาโฉมนี้อยู่นะคะ โทรด่วนได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทันคันตัวไหนนะคะ รายละเอียดตัวไหนเพิ่มเติมนะ สามารถนะคะโทรหรือว่าแอดไลน์ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถครอบครัวเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ